งามแล้ว งามแล้ว จักแม่นข้าวหรือจักแม่นหญ้าเด้อ งาม ยายวิมลศรีมาเที่ยวทุ่งอีกแล้ว ทุ่งนา ทุ่งนาบ้านเฮาจ้า ข้าวก็เขียวงามแล้ว ฝนตกห่านั่นห่านี่ น้ำก็มี แต่ว่าจักหญ้า จักแม่นหญ้าหรือจักแม่นข้าว รวมกัน งาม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  ส่ำนี้ก็พอใจแล้ว อากาศ ทุ่งนายายวิมลศรี เสียงเขียดร้องระงม ตะเว็นใกล้สิตกดิน มาเที่ยวทุ่งนา เห็นข้าวงามก็มีแฮงชาวนา อากาศวันนี้ร้อนมาก แฮงสิค่ำแฮงตะฮ้อน ท้องฟ้าสดใส ท้องฟ้าสดใสสวยงาม ยายวิมลศรีก็มาเที่ยวทุ่งนาอีกแล้ว ทุ่งนาข้าวกำลังเขียวงาม ข้าวกับหญ้าก็พอปานกัน ข้าวเคิ่งหนึ่ง หญ้าเคิ่งหนึ่ง ปะปนกันไปเนาะ ตามประสาข้าว ข้าวหว่านเนาะพี่น้อง ข้าวหว่านก็มีทั้งหญ้า มีทั้งข้าว ปนกัน สมัยพ่อสมัยแม่เพิ่นพาดำ ตอนนี้ดำไม่ไหวแล้ว บ่แข็งแรงคือผู้เฒ่าสมัยเก่าเนาะ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ สมกับแล้งกับแห้ง ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยายวิมลศรีพา